สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซานเต๋อ story วันนี้จะมาแนะนำการปลูกน้อยหน่าด้วยวิธีการเพาะเมล็ด ซึ่งถือว่าเป็นผลไม้ที่น่าปลูกอีกหนึ่งชนิด เพราะว่าจะมีรสชาติที่หวานหอมอร่อย เนื้อแน่นหนา เมล็ดน้อย สำหรับในน้อยหน่าหนัง ถ้ามีน้อยหน่าปลูกติดบ้านไว้อย่างน้อย1หรือ2ต้น ก็จะทำให้เรามีผลไม้ไว้เก็บกินได้แบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องซื้อ ส่วนขั้นตอนและวิธีในการปลูกก็ไม่ยากเลยนะครับ โดยลำดับแรกก็ให้เลือกพันธุ์น้อยหน่าที่เราชอบกิน จะเป็นพันธุ์อะไรก็ได้ ขอให้มีรสชาติที่ดี ถูกปากผู้ปลูกก็เป็นอันว่าใช้ได้ครับ ผมก็จะเลือกเป็นพันธุ์น้อยหน่าหนัง เป็นพันธุ์ดั้งเดิมที่เคยปลูกไว้นานมากแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ทำการจัดการในส่วนของเนื้อลงท้องไปก่อนได้เลย หลังจากที่ได้เมล็ดมาแล้ว ก็นำไปล้างน้ำให้สะอาด เพราะว่าถ้ายังมีความหวานหรือในส่วนของเนื้อน้อยหน่าติดอยู่ที่ตัวเมล็ด ความหวานที่ยังหลงเหลืออยู่ที่ตัวเมล็ด ก็จะเป็นตัวเรียกมดเข้ามาได้นั่นเอง มดก็จะมากัดแทะเมล็ดให้เกิดความเสียหาย ทำให้เมล็ดไม่สามารถที่จะงอกขึ้นมาเป็นต้นได้ครับ เมื่อมีเมล็ดพันธุ์พร้อมแล้ว ต่อมาก็มาดูในส่วนของการผสมดินสำหรับเพาะกล้ากันบ้าง โดยที่ผมจะใช้เป็นดินร่วน1ส่วน ผสมกับกาบมะพร้าวสับ1ส่วน แล้วก็จะใช้เป็นปุ๋ยคอกจากขี้วัว ที่ผ่านการหมักจากจุลินทรีย์มาแล้วนะครับ นำมาเติมลงไปสักเล็กน้อย จากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน ก็จะได้ออกมาเป็นดินสำหรับเพาะกล้าน้อยหน่าครับ ต่อมาก็ให้เตรียมเป็นภาชนะหรือกระถางสำหรับใส่ดินเพาะเมล็ดน้อยหน่า ผมก็จะใช้เป็นกระถางขนาดเล็กเลยนะครับ ขนาดประมาณ2นิ้วครึ่ง หรือท่านใดจะเพาะในถุงดำหรือภาชนะอะไรก็ได้แล้วแต่ความสะดวกได้เลย จากนั้นก็ให้นำกาบมะพร้าวสับชิ้นเล็กๆ รองลงไปที่ก้นกระถางเหมือนเช่นเคย เพื่อช่วยในการระบายน้ำและความชื้นนั่นเอง ประมาณนี้นะครับ แล้วนำดินที่ผสมไว้ใส่เติมลงไปให้เต็ม ต่อมาก็ให้หาเป็นเศษไม้ หรือจะใช้เป็นตะเกียบก็ได้ เพื่อที่จะนำมาใช้ในการเจาะนำร่องสำหรับในการวางเมล็ด จะได้ปลูกลงไปได้ง่ายนะครับ ต่อมาก็ให้นำเมล็ดพันธุ์น้อยหน่าที่ได้เตรียมไว้ ให้ลองสังเกตดูนะครับ ที่ตัวเมล็ดจะมีอยู่2ด้าน ก็ให้เรานำส่วนของด้านที่มีลักษณะปลายมนลงไว้ด้านล่าง แล้วนำในส่วนที่มีลักษณะปลายแหลมไว้ด้านบน หรือให้อยู่ในแนวตั้ง แล้วให้ใช้เป็นครีมนะครับ นำมาบีบลงไปในส่วนด้านข้างของเมล็ดในแนวขวาง เพื่อให้ตัวเมล็ดมีการอ้าหรือปลิออกมา โดยการใช้เป็นครีมบีบลงไปเบาๆก็พอนะครับ ไม่ต้องถึงกับบีบให้แตก เพราะว่าถ้าเมล็ดด้านในแตกละเอียด จะทำให้เมล็ดเสียหายและไม่งอก เสร็จแล้วก็นำวางปลูกลงในหลุมที่เราเจาะไว้ได้เลย จากนั้นก็เขี่ยหน้าดิน ตรงส่วนบริเวณปากหลุม ปิดกลบตัวเมล็ดให้สนิท ประมาณนี้ แล้วก็ให้ทำเหมือนในลักษณะเดิมได้เลย ที่เรานำครีมมาบีบลงไปที่ตัวเมล็ด ก็เพราะว่า เปลือกของเมล็ดน้อยหน่าในส่วนที่ห่อหุ้มเมล็ดที่อยู่ด้านนอก จะมีลักษณะที่แข็งมาก ถ้าเราไม่ทำการบีบให้ปริหรืออ้าออกมา ก็จะใช้ระยะเวลาเป็นเดือน กว่าที่เมล็ดจะแตกหรืองอกออกมาได้เองนะครับ ให้ทำเหมือนในลักษณะเช่นเดียวกันนี้ในทุกๆเมล็ด แล้วก็ปลูกลงไปตามจำนวนที่เราต้องการทั้งหมดได้เลยเสร็จแล้วก็นำไปตั้งวางไว้ในร่มหรือในที่แสงรำไร แล้วนำน้ำมารดลงไปให้ชุ่ม หลังจากนี้ก็เฝ้าดูการงอกของเมล็ดต่อไปครับ เมื่อผ่านไปประมาณ 10-15 วัน เมล็ดก็จะเริ่มมีการงอก และจะค่อยๆมีการดันดินโผล่สูงขึ้นมา การงอกของเมล็ดจะเร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับ อย่างเช่น ความชื้นที่เหมาะสม หรือความสมบูรณ์ของเมล็ดพันธุ์ จริงๆแล้วการงอกจะช้าหรือเร็ว ก็ขอให้งอกขึ้นมาเป็นต้นได้ก่อน แล้วเลี้ยงดูต้นน้อยหน่าให้รอดชีวิต ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้นะครับ ก็จะมีในบางเมล็ดที่อาจจะงอกขึ้นมาได้ช้าบ้าง ก็ไม่เป็นไร ในช่วงนี้ควรมีการให้น้ำอย่างสม่ำเสมออย่าให้ขาด และอย่าให้มีอาการชื้นแฉะจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้รากเน่าได้นั่นเอง ต้นน้อยหน่าก็จะเริ่มมีใบ และสูงขึ้นมาเรื่อยๆตามอายุ เมื่อต้นมีใบออกมาได้ประมาณ 4-5 ใบ ก็ให้ทำการย้ายลงปลูกในกระถางที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เพราะว่าตอนนี้กระถางเริ่มที่จะเล็กไปสำหรับต้นน้อยหน่าแล้วนะครับ ให้ทำการเปลี่ยนได้เลย ใช้เป็นดินร่วนผสมปุ๋ยคอกและกาบมะพร้าวสับนะครับ นำมาลองลงไปที่ก้นกระถางสักเล็กน้อย กระถางก็จะใช้เป็นขนาด 6 นิ้ว จะเป็นขนาดที่กำลังพอเหมาะไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไป ต่อมาก็ให้นำต้นกล้าน้อยหน่าย้ายลงปลูกในกระถางได้เลย รากเขาก็จะเริ่มมีการแทงทะลุก้นกระถางออกมา ในตอนนี้ให้เราทำการค่อยๆบีบตรงส่วนบริเวณรอบของขอบกระถาง เพื่อเป็นการขยับให้ดินภายในกระถางหลุดออกมาได้ง่ายขึ้น และดินจะได้ไม่หลุดหรือแตกออกมานั่นเอง ให้คว่ำกระถางลง แล้วทำการเคาะเบาๆ ดินก็จะหลุดออกมาเป็นบล็อก และจะไม่แตกออกมาจากรากนะครับ จะสังเกตเห็นว่ารากมีการเดินเลื้อยออกมาจนเต็มกระถางแล้ว จากนั้นก็วางปลูกลงไป แล้วนำดินมาเติมกลบให้เต็ม ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ทำในลักษณะเช่นเดิม จนกว่าจะครบตามจำนวนที่เราต้องการได้เลยครับ จากนั้นก็นำไปตั้งวางไว้ในร่ม หรือในที่แสงรำไร แล้วนำน้ำมารดลงไปให้ชุ่ม หลังจากนี้ก็รอให้ต้นน้อยหน่าตั้งตัวได้ดีต่อไปครับ เมื่อต้นน้อยหน่ามีการตั้งตัวได้ดีแล้ว ก็ให้บำรุงต้นอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก หรือจะเป็นปุ๋ยที่เราหาได้สะดวกก็ได้ ใส่บำรุงต้นประมาณ 2 อาทิตย์ต่อครั้ง หลังจากนี้ก็ดูแลตามปกติเหมือนเช่นเดิม แล้วรอให้ต้นน้อยหน่าเจริญเติบโตต่อไป และเมื่อเวลาผ่านไป ต้นน้อยหน่าจะมีการเจริญเติบโตและสูงขึ้นตามลำดับ ในช่วงที่มีความสูงได้ประมาณ 50 เซน โดยประมาณนะครับ ให้เราหาที่ลงปลูกให้เหมาะสม จะเป็นกระถางขนาดใหญ่ หรือถ้าท่านใดพอมีพื้นที่ ก็สามารถที่จะนำไปปลูกลงดินได้ก็จะยิ่งดี แล้วแต่ความสะดวกได้เลยนะครับ ต้นน้อยหน่าเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ในดินเกือบทุกชนิด เพียงแค่เป็นดินที่มีการระบายน้ำได้ดี ไม่ชื้นแฉะ หรือมีน้ำท่วมขัง ต้นน้อยหน่าก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ ในการปลูกต้นน้อยหน่าจะเป็นเหมือนกับการลงทุนในเรื่องของระยะเวลา การเจริญเติบโตในช่วง 1-2 ปีแรก เมื่อเข้าสู่ปีที่ 2 ก็จะเริ่มมีการติดเป็นดอกและให้ผลผลิต ผลผลิตจากลูกน้อยหน่าที่ได้ก็จะเพิ่มมากขึ้น อยู่ที่การบำรุงและดูแลรักษาด้วยนะครับ สำหรับแมลงศัตรูพืชที่จะพบได้ในต้นน้อยหน่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเพลี้ยแป้งและแมลงวันทอง ก็ให้หมั่นตรวจดูและฉีดพ่นด้วยสมุนไพรไล่แมลงเพื่อเป็นการป้องกัน นี่ก็จะเป็นผลผลิตจากน้อยหน่าลูกแรกที่ได้จากการปลูกด้วยวิธีการเพาะเมล็ด ก็ลองนำวิธีไปปลูกกันดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้อยหน่าหรือผลไม้อะไรก็ได้ เพียงเท่านี้เราก็จะมีแหล่งเสบียงไว้สำหรับเก็บกินได้แบบง่ายๆ เพียงแค่ใช้ระยะเวลาในการปลูกสักหน่อย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ซานเต๋อ story ซานเต๋อทำได้ คุณก็ทำได้ครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ